สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดกระบี่ เวลา 18:49 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์ราชการจังหวัดกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ทรงเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดกระบี่หลังใหม่เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติกระบี่ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศและทรงตรวจแถวทหารกองเกียรติยศระหว่างเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดสองข้างทางพร้อมเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลหลักเมืองจังหวัดกระบี่ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดกระบี่โดยมีพสกนิกรจังหวัดตรังสุราษฎร์ธานีและจากอำเภอเขาพนมอำเภออ่าวลึกอำเภอคลองท่อมอำเภอเกาะลันตาอำเภอเหนือคลองอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยนักเรียนนักศึกษาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จตลอดเส้นทางซึ่งต่างรู้สึกปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่เสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นจังหวัดแรกในรัชสมัยรัชกาลที่ 10 ต่อจากนั้นทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา 8:55 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยนเรศวรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2558 ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ 4 คน พระราชทานเข็มเกียรติคุณนักวิจัยดีเด่น แก่นักวิจัยดีเด่น ด้านการวิจัยเชิงวิชาการพื้นฐาน ด้านการวิจัยเชิงประยุกต์ ด้านการวิจัยที่สร้างประโยชน์สู่เชิงพาณิชย์ และสร้างประโยชน์ให้แก่ชุมชน และประเภทสร้างคณะวิจัยระหว่างสถาบันรวม 7 คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวม 5,172 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลาย เมื่อออกไปปฏิบัติงานคงจะได้พบว่าการทำงานนั้นอาจมีข้อผิดพลาดเสียหายเกิดขึ้นได้บ้าง และบางครั้งเกิดจากตัวผู้ทำงานเองเป็นสำคัญ แต่ก็ยังเป็นเรื่องยากสำหรับคนบางคนที่จะยอมรับ จึงกล่าวโทษผู้อื่นสิ่งอื่นว่าเป็นต้นเหตุของความผิดพลาดเสียหาย การกระทำเช่นนี้นอกจากจะเป็นอุปสรรคแก่การพัฒนาตนเองของบุคคลแล้ว ยังก่อให้เกิดผลเสียแก่ส่วนรวมด้วย เพราะการเพ่งโทษคนอื่นจะทำให้มองข้ามความผิดพลาดของตน ส่งผลให้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้ บัณฑิตจึงพึงระลึกไว้เสมอว่าในการทำงานนั้น ไม่ว่าจะระมัดระวังเป็นอย่างดีแล้ว ก็อาจจะเกิดปัญหาหรือข้อผิดพลาดขึ้นได้เป็นธรรมดา ข้อสำคัญเมื่อเกิดปัญหาขึ้นต้องกล้าที่จะยอมรับ และเร่งหาทางปฏิบัติแก้ไขให้สำเร็จลุล่วง การรู้จักยอมรับข้อผิดพลาดของตนนั้น เป็นคุณสมบัติสำคัญที่เกื้อหนุนบุคคลให้ประสบความสำเร็จ เพราะเป็นโอกาสให้คนเราได้ปรับปรุงแก้ไขตนเอง เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดซ้ำอีก จึงขอให้บัณฑิตเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาดของตน จะได้สามารถพัฒนาตนพัฒนางาน ตลอดจนแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างถูกต้องตรงจุด เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ และทุกคนทุกฝ่ายทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นเป็นสุข เวลา 13:42 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลก อำเภอวังทอง ทรงเททองหล่อองค์ ศิวกะโกมารภัจจ์บรมครูแห่งการแพทย์โบราณ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา กล่าวในพระไตรปิฎกว่าหมอศิวกะโกมารภัจจ์ได้บำเพ็ญแต่คุณงามความดี ช่วยเหลือผู้เจ็บไข้โดยไม่เลือกฐานะจนได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งปวงในทาง เป็นที่รักของปวงชนจำนวน 12 องค์ ขนาดหน้าตักกว้าง 16 นิ้ว เพื่อนำไปประดิษฐานที่วิทยาลัยการสาธารณสุข สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จากนั้นทรงวางศิลาฤกษ์อาคารผลิตยาแผนไทย ซึ่งสร้างขึ้นตามหลักเกณฑ์ที่ดีในการผลิตยาสมุนไพรและยาแผนโบราณ ตามมาตรฐาน Good Manufacturing Practice หรือ GMP จากพืชสัตว์และแร่ธาตุ เพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษาการเรียนรู้การวิจัย และพัฒนาด้านเทคโนโลยีทางการแพทย์ การสาธารณสุข และการแพทย์แผนไทยที่มีมาตรฐานเทียบเคียงระดับสากล รวมทั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ของชุมชน ต่อจากนั้นทรงเปิดศูนย์สมุนไพร 12 กลุ่มโรค ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขโดยสถาบันพระบรมราชชนก ร่วมกับวิทยาลัยในเครือข่ายสถาบัน วิชาการสาธารณสุข และเทคโนโลยีทางการแพทย์ หรือสวสท.จัดสร้างขึ้น เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชน สามารถเข้าไปเรียนรู้การนำสมุนไพรไปใช้ประโยชน์ ทางด้านสุขภาพได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ตาม 12 กลุ่มโรคอาทิ สมุนไพรกลุ่มอาการโรคระบบทางเดินหายใจ เช่นกานพลูและขิง สมุนไพรกลุ่มอาการโรคผิวหนัง เช่นกระเทียมและสะเดา และสมุนไพรกลุ่มอาการโรคระบบไหลเวียนโลหิต เช่นกระดังงาและมะกรูด โอกาสนี้คณะแพทย์แผนไทย 3,000 คนทั่วประเทศ ร่วมกันกราบพระบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่มีต่อวงการแพทย์แผนไทย ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทอดพระเนตรนิทรรศการ การจัดการศึกษาด้านการแพทย์ การสาธารณสุข และการแพทย์แผนไทย ผลงานวิชาการ นวัตกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ของเครือข่ายวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรทั้ง 9 แห่ง
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ เวลา 15:08 น.วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพมหานครประทานรางวัลประชาบดีและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากและผู้อยู่ในภาวะยากลำบากที่ประพฤติตนดีเด่นประจำปี 2559 ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 10 เพื่อเสริมสร้างแรงจูงใจแก่ผู้ที่ดูแลช่วยเหลือผู้อยู่ในภาวะยากลำบากเพื่อส่งเสริมเจตคติเชิงบวกในการอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทรเห็นคุณค่าและศักดิ์ศรีของผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากโดยแบ่งเป็น 4 ประเภทได้แก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก 11 ราย องค์กรที่ทำคุณประโยชน์แก่ผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก 10 องค์กร สื่อที่นำเสนอกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก 32 ราย โดยรายการคบเด็กสร้างบ้านและรายการสนามข่าว7สีของสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ได้รับรางวัลด้วยนอกจากนี้ยังมีรางวัลประเภทบุคคลผู้อยู่ในสภาวะยากลำบากที่ทำคุณประโยชน์และดำรงชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี 21 ราย ซึ่งบุคคลองค์กรที่ได้รับรางวัลล้วนเสียสละประโยชน์ส่วนตนใช้เวลาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากลำบากสำหรับสื่อมวลชนที่ได้รับรางวัลล้วนให้ความสำคัญต่อการนำเสนอข่าวและรายการซึ่งเป็นช่องทางในการสะท้อนความต้องการหรือปัญหาของประชาชนผู้ยากลำบากให้ได้รับการแก้ไขและเพื่อเพิ่มพูนความรู้ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศน้ำพระทัยผูกพัน รางวัลประชาบดี เพื่อผู้อยู่ในสภาวะยากลำบาก จะแสดงพระกรุณาธิคุณในการทรงงาน เพื่อเผยแพร่ความดีงามของผู้ทำคุณประโยชน์แก่สังคม และนิทรรศการผู้ได้รับรางวัลประชาบดี ประจำปี 2559 เวลา 18:39 น.เสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระกุศลสวดพระพิธรรมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรโดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร และวัดราชสิทธาราม ราชวรวิหาร มีราชสกุลนวรัตน์ ราชสกุลจรุนโรจน์ ราชสกุลกิติยากร ราชสกุลรพีพัฒน์ ราชสกุลประวิตร ราชสกุลจีรประวัติ ราชสกุลวุฒิชัย และราชสกุลอาภากร เป็นเจ้าภาพร่วม ทั้งนี้การสวดพระอภิธรรมในพิธีการพระบรมศพ พิธีการพระศพ หรือพิธีงานศพ ในพระบรมราชานุเคราะห์ พระราชานุเคราะห์ และพระอนุเคราะห์ จะต้องมีอุปกรณ์ในพิธีโดยเฉพาะ ประกอบด้วย สถานที่นั่งสวด พระแท่นเตียงสวด เตียงสวด อาสน์สงฆ์ ตู้พระธรรมมี4แบบคือ ตู้ทองทึบ ตู้ประดับกระจก ตู้ลายรดน้ำใหญ่และรดน้ำเล็ก คัมภีร์พระอภิธรรม พัดยศพระราชาคณะชั้นสามัญยก ใช้ตั้งติดกับตู้พระอภิธรรม พัดยศพระพิธีธรรมสีด้าม มีสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินและสีเขียว และที่บูชากระบะมุกสำหรับบูชาพระธรรม
สมาชิกราชสกุลถวายภัตตาหารแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เช้านี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังพลเรือเอกหม่อมราชวงศ์พันธุมทวีวงศ์เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลองคมนตรีคณะรัฐมนตรีกระทรวงทบวงกรมองค์กรอิสระรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีราชสกุลกัมพูราชสกุลจักรพันธ์ราชสกุลพานุพันธ์ราชสกุลจิตรพงศ์ราชสกุลนพวงศ์ราชสกุลสุประดิษฐ์ราชสกุลกฤดากรราชสกุลสุขสวัสดิ์และราชสกุลทวีวงศ์ร่วมเป็นเจ้าภาพ เวลา 11 นาฬิกาที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังหม่อมราชวงศ์เทพกมลเทวกุลเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยเป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารสำหรับภัตตาหารเพลนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทรงประเคนพระสถานชั้นในสำนักพระราชวังเป็นผู้ประกอบขึ้นมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานผลไม้และน้ำปานะโดยมีราชสกุลทองใหญ่ราชสกุลเกษมสันต์ราชสกุลกมลาศราชสกุลเกษมศรีราชสกุลศรีธวัฒน์ราชสกุลทองแถมราชสกุลชุมพลและราชสกุลเทวกุลร่วมเป็นเจ้าภาพ อันหนึ่งในเวลา 16:30 น.มีราชสกุลสวัสดิกุลราชสกุลจันทรทัตราชสกุลชยางกูลราชสกุลวรวรรณราชสกุลดิศกุลราชสกุลโสนกุลราชสกุลชัยยันราชสกุลพานุมาตรราชสกุลสายสนันและราชสกุลหัสดินร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชทานสิ่งของแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกโยธินประยูรโภคราชเป็นผู้แทนพระองค์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยณบ้านปากบางอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีจำนวน300ชุดเนื่องจากตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 4 ธันวาคมที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักติดต่อกันทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและท่วมขังในพื้นที่ลุ่มและพื้นที่ริมแม่น้ำรวม 16 ตำบล 97 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อน 4,098 ครัวเรือน 14,559 คน ความเสียหายอยู่ระหว่างการสำรวจขณะที่สภาพโดยทั่วไปขณะนี้ฝนหยุดตกระดับน้ำเริ่มลดลงในบางพื้นที่แต่บางหมู่บ้านโดยเฉพาะพื้นที่ราบลุ่มและริมแม่น้ำยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่มีราษฎรได้รับความเดือดร้อนประมาณ 300 ครัวเรือนซึ่งต่างรู้สึกปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โปรดให้พันเอกเสกสินแสงสอนเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงพระราชทานแก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดารที่ได้รับผลกระทบจากภาวะภัยหนาวในพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 2,000 ชุดณหอประชุมที่ว่าการอำเภออมก๋อยสำหรับสถานการณ์ภัยหนาวในพื้นที่อำเภออมก๋อยเริ่มขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันสภาพอากาศมีความหนาวเย็นทั่วไปและหนาวจัดในบางพื้นที่โดยช่วงเช้าวันนี้อุณหภูมิ 14 องศาเซลเซียส